เฮ้ย คุณผู้ชมเคยได้ยินคำโบราณคำหนึ่งไหมครับเขาเคยพูดว่าถ้าเกลียดยังไงมักจะได้แบบนั้นนะครับ วันนี้ผมกำลังมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับนั่นก็คือผู้จัดการทีมคนหนึ่งในโลกของฟุตบอลที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะดัน มีข่าวเข้ามาพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับเขาจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวผมมาเฉลยในช่วงท้ายแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องหลักของวันนี้ด้วยเมื่อวานเป็นไงครับได้ไลฟ์คุยกันเกือบ1ชั่วโมงสนุกมากเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็พอหลังจากจบคลิปนี้ก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับเมื่อวานอธิบายให้ได้ฟังกันผมชอบการไลฟ์แบบนี้คือ เล่าให้ฟังก่อนหลังจากนั้นเสร็จก็เราก็มาแลกเปลี่ยนกันแล้วหลายคนชอบนะฮะได้เห็น feedback กันตรงไปตรงมานะครับต่อยอดจากเมื่อคืนนี้เลยก็คือ เอริก TEN HAG โดนหนักมากๆครับหลายคนบอกว่า dead end และ dead end ก็คือทางตันแล้วครับจะมี
They showed the resilience and the determination to win the championship.
วิธีไหนที่เขาจะรอด ต่อไปในซีซั่นหน้า
But of course, we also know we should.
ตอนนี้เรียกได้ว่ามืดมนเหลือเกินเต็มที่ก็คือจะต้องไปชนะแมนซิตี้ให้ได้ในรอบชิงชนะเลิศล่าสุด ประกาศเวลาเตะและวันเรียบร้อยแล้วนะครับ25 พฤษภาคมครับจะเตะบ่าย 3 ที่อังกฤษก็คือ 3 ทุ่มบ้านเรานะครับเพราะว่ามีติดกีฬาอะไรอีกหลายอย่างมากๆเลยนะฮะไม่เพียงเท่านี้ครับล่าสุดนะฮะมีการเปิดเผยว่าลาสุดฮอยลุนปกติจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรมากไม่มีปากเสียงเพราะเพิ่งเข้ามาใหม่มีแต่คนเห็นใจเขาใช่ไหมครับมีการเล่าให้ฟังกันว่าฮอยลุนนะครับ ไปบ่นนักเตะคนหนึ่งกับผู้จัดการทีมอย่างเอริก TEN HAG ว่าโอ้โหเขาจ่ายบอลให้ผมน้อยมากๆเลยคุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นใครเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับมันแน่นอนแต่ว่า Big News ครับไปแสดงความยินดีกับ อินเตอร์มิลานก่อนครับงูใหญ่ยอดเยี่ยมจริงครับซิโมเน่อินซากิเมื่อคืนนี้นะครับเขาลงเล่นดาร์บี้แมตช์แหมมันก็ช่างประจวบเหมาะครับเจอกับมิลาน ซึ่งเอซีมิลานเนี่ยอยู่ในอันดับที่2ของเซเรียอา ถ้างูใหญ่ได้แค่แต้มเดียวนะครับเสมอหรือชนะเนี่ยคือเป็นแชมป์แน่นอน 100% สกูเดโตสมัยที่ 20 ปรากฏว่าสมศักดิ์ศรีแชมป์มากๆเลยครับเขาปราบ ปีศาจแดงดำ2-1 ได้ประตูจากอาซาบี้ แล้วก็มากุสตูลามไอ้เจ้ามากุสตูลามนี่ลูกชายของเลอริยงนะ ก่อนหน้านี้เล่นในบุนเดสลีกาผมพากเขาทุกเกมเลยฮะกับมึนเชนกลัดบักเป็นนักฟุตบอลที่เกิน เล่นบอลเกิน1ชั่วโมงหมดแรงแต่พอไปอยู่อินเตอร์เขาฟิตขึ้นนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นตัวความหวังของฝรั่งเศสในยูโรครั้งนี้ร่วมกับเอ็มบัปเป้เลยนะครับก็ฉลองกันสุดเหวี่ยงเลยครับสำหรับซิโมเน่อินซากิ ยืนระยะได้เก่งมากนะครับ ซิโมเน่กับฟิลิปโปอินซากิได้เป็นพี่น้องกันนะแต่ว่า ในการเป็นผู้จัดการทีมนี่คือโห ทางฝั่งของกุนซืองูใหญ่คนนี้เก่งมากฤดูกาลที่แล้วก็พาทีมเข้าชิง UCL ปีนี้ก็ได้แชมป์ทันทีนะครับจริงๆช่วงท้ายเกมเนี่ยมิลานดาร์บี้มี3ใบแดงด้วยนะฮะตะลุมบอลกันนะครับก็ เป็นนั้นว่างูใหญ่ได้แชมป์อย่างเป็นทางการนะครับคะแนนนำถึง17แต้มเอซีมิลานตามไม่ทันและที่3เนี่ยตอนนี้เป็นยูเวนตุสอยู่ที่4เป็นโบโลญญาที่5เป็นโรม่าเซเรียอาได้โควต้า5ทีมแน่ๆในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นอันดับที่5ได้ไปทางฝั่งของถ้วยใหญ่นะครับทีนี้ไปที่มูรินโญ่กันบ้างครับเมื่อคืนนี้ไปให้สัมภาษณ์ exclusive กับ The Telegraph โอ้โหเปิดเผยเรื่องราวมากมายเลยเขาบอกว่าอันนี้ถ้าเกี่ยวกับ แมนยูไนเต็ดเขาบอกเขาได้รับความไว้วางใจเนี่ยน้อยมากๆน้อยกว่าทั้งโอเลกุน่าโซชาและก็เอริกเทนฮากที่ทุกวันนี้ได้ผมเนี่ยได้บอลยุโรปนะปีแรกมาถึงผมได้3ถ้วยทั้งยูโรป้า คาราบาว แล้วก็รวมถึงนับ Charity Shield หรือว่า Community Shield ด้วยเนี่ยปีที่2ผมได้รองแชมป์ แต่พอจะขอเสริมทัพเนี่ยโหมีปัญหาตลอดในขณะที่โซชาขออะไรก็ได้
But they
เทนฮากขออะไรก็ได้นี่เขาได้บอลถ้วยเล็กนะผมได้บอลยุโรปยังไม่ได้เลยนะทีนี้
I was in,
โชเซ่ก็มีคำพูดนึงที่หลุดออกมาว่า
and
ชุดปัจจุบันเนี่ย
the objective was
ของปีศาจแดงมีนักเตะ
to be the
2-3 คนที่เขาไม่ได้เลือกในตอนนั้นนะครับซึ่งก็เดาไม่ยากครับผมเปิดเผยเลยก็ได้ครับเขาหมายถึงลุคชอแน่นอนและอีกคนนึงก็คืออองโตนี่มาซิยาลพอเขาต้องการจะขายมาซิยาลไปมากๆเลยนะครับแต่ผมก็เลยมองว่าคนที่3เนี่ยข่าวน่าจะตีกระพือไปเองเพราะว่าคนที่อยู่ในทีมอยู่เนี่ยทั้งลินเดเลิฟทั้งดาโล เขาเป็นคนซื้อมาเองทั้งนั้นและมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ย ข่าวไปบอกว่าแรชฟอร์ดเป็นหนึ่งในคนที่มูรินโญ่ไม่ชอบไม่จริงนะครับ แรชฟอร์ดได้รับการแต่งตั้งเบอร์10เพราะโชเซ่ได้เปลี่ยนเบอร์จากเบอร์19เป็นเบอร์10ให้แรชฟอร์ดเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะมีแค่2คนนะในชุดที่ตอนนี้มีอยู่นะครับถ้าเพิ่มอีกคนนึงอาจจะแม็กโทมิเน่ไม่ใช่เพราะว่าสกอตตี้อ่ะมีบุญคุณมูรินโญ่มีบุญคุณกับไอ้แม็กโทมิเน่มากเป็นคนปั้นมากับมือเลยเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะมีแค่2คนนะครับอันนี้ในมุมมองของผมก็คือชอมาซิยาวนะครับทีนี้มูรินโญ่ล่าสุดไปมีชื่อผูกพันกับลิเวอร์พูลฮะ เพราะว่าหงแดงเองเนี่ยพออลอนโซ บอกอยู่เลเวอร์ต่ออาโมริมล่าสุดมาที่ลอนดอน ออสตีนตีข่าวว่าไปคุยกับเวสต์แฮมแต่จริงๆแล้วอาจจะคุยทั้ง2ทีมก็ได้เพราะว่า ลิเวอร์พูลและแมนยูก็มีสาขาซึ่งเป็นสาขาใหญ่อยู่ที่ลอนดอนไม่จำเป็นต้องมาภาคเหนือ นะครับทีนี้อีก3คนก็คืออาร์เน่สล็อต มูรินโญ่และทางฝั่งของเดอร์แซบี้ยังมีชื่อ กับหงแดงครับในการเป็นกุนซือคนต่อไปนะครับใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลเอาไหมเพราะคุณ ทีมคุณเนี่ยกับมูรินโญ่ที่เกลียดกันมากในสมัยก่อนนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยฟิลโฟเดนครับกำลังจะมีลูกคนที่3แล้วนะฮะโฟเดนอายุเพียงแค่23ปีครับ partner ของเขาหรือว่าคู่ครอง partner ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้ความหมายทางลบนะครับอันนี้แนะนำเลยก็ได้ฮะบางทีเราชอบบอกว่าเนี่ยผมไปกับ partner ความเป็นจริงแล้วภาษาอังกฤษ partner คือคู่รักคู่ครองเป็นคำที่สุภาพมากนะครับ แฟนเขาตอนนี้ไม่แต่งงานก็คือรีเบคก้า มีลูกด้วยกัน2คนมาก่อนหน้านี้ก็คือรอนนี่กับทรูทรูนี่ก็คือลูกสาว ล่าสุดได้ลูกคนที่3นะฮะก็เลยจัดปาร์ตี้ยิ่งใหญ่ฉลองเลยนะครับที่ Stockport County นะครับจัดงานเป็นเหมือนกับ เรือใบสีฟ้าครับเป็น baby blue นะทุกอย่างต้องเป็นสีฟ้าหมดนะลูกโป่งลูกโป่งแล้วก็มีฟองดูช็อกโกแลตให้มาฉลองกันมีคัพเค้กมีโดนัทนะครับโฟเดนอายุเพียงแค่23 ปีกำลังจะมีเป็นคุณพ่อลูก3เลยนะฮะหล่อเท่สุดๆเห็นไหมครับว่า อันโทนี่24 กับโฟเดน23 ใครเป็นผู้ใหญ่กว่ากัน แต่โฟเดนก็เคยผ่านเรื่องราวดราม่ามาก่อนเนี่ยตอนที่กับเมสันกรีนวูดใช่ไหมอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะมาเริ่มต้นจากผู้จัดการทีมของเราที่บอกว่า TEN HAG โอกาสรอดยากแล้วเซอร์จิมไปคุยกับ ว่าที่กุนซือคนที่3แล้วเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์เปรียบเทียบกัน ที่ผมบอกผมไม่ค่อยชอบแล้วโบราณบอกยิ่งไม่ชอบยิ่งเกลียดยิ่งเจอจะเป็นใครติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้หลังจากสงกรานต์ครับล็อตที่ 2 ของเสื้อโปโล ZNE Adidas X Manchester United ถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเราปล่อยล็อตแรกไปและเหลือน่าจะมีเพียงแค่ไซส์ L กับ XL เท่านั้นนะครับทีนี้ล็อตใหม่มาเป็นข่าวดีของคนไซส์เล็กครับก็คือมีไซส์ S ยุโรปเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับรอบนี้ได้มาอีก 5 ตัวครับเพราะฉะนั้นล็อตที่แล้วใครบอก M ใหญ่ไปนะครับมาเอา S ยุโรปไปได้เลยนะครับอกประมาณ 39ถึง42 นะครับวันนี้ผมใส่ไซส์ S ก็จะเข้ารูปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่น้ำหนัก 55 57 ผมน้ำหนัก 61 นะครับใส่ก็จะดูสวยนะครับเพราะว่ามันเป็น S ยุโรปนะครับส่วนผู้หญิงถ้าเอาณตอนนี้ก็คือตัวเนี้ยเล็กสุดนะครับมา 5 ตัวไซส์ M มาเพิ่มอีก 2 ตัวนะครับ L กับ XL ล็อตเก่ายังเหลือไม่ได้สั่งมาเพิ่มเราเพิ่มที่ 2XL เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมอันนี้ตามที่เราตกลงกันนะครับก็คือล็อตใหม่เนี่ยอันนี้ราคามาต้องขึ้นมานิดนึงเพราะว่าตัวเก่าผมได้มาในราคาที่ถูกมากก็คือสั่งมา 40 ตัวกดโค้ดลดราคามาได้มา 2,290 บาทใช่ไหมครับทีนี้อย่างนี้ครับตรงไปตรงมาครับอันใหม่ไซส์ S M และ 2XL อันนี้เราต้อง 2,500 บาทตามกลไกตลาดนะครับจริงๆมันควรจะ 3,000 นะจำได้ไหมตัวคอกลมผมปล่อย 3,500 นะครับตัวนี้แพงมากนะครับ 2,500 บาทผมให้ส่งฟรีครับสำหรับ 3 ไซส์นี้ก็คือ S M และ 2XL นะครับทีนี้เหลือ 2 ไซส์ก็คือ L กับ XL อันนี้ราคาเดิมฮะที่ 2290 แต่ว่า 2290 เนี่ยคุณต้องรบกวนเสียค่าส่งให้ผม EMS 80 บาทนิดนึงนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตรงตามนี้นะครับก็คือไซส์ S ไซส์ M และ 2XL 2,500 ส่งฟรีแต่ L กับ XL ยังเหลือจากล็อตเก่า 2290 เสียค่าส่ง ไลน์เข้ามาได้เลยล็อตที่ 2 ครับ เรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้ครับต่อยอดจากเกมที่เราปราบโคเวนทรีซิตี้มาได้แบบกระเสือกกระสนสุดๆณตอนนี้แมนยูกลับไปสู่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วนะครับบรรยากาศเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเงียบกริบเลยครับทุกคนรู้ดีครับว่ามันเป็นสกอร์ที่ต้องร่วมกันรับผิดชอบนะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความผิดของโค้ชหรือความผิดของผู้เล่นนะครับมันก็คือทั้งสโมสรนี่แหละมันเกิดอะไรขึ้นนะครับล่าสุดตรงนี้ครับคาเซมิโร่เองก็ออกมายอมรับนะครับว่า เขาเองก็แปลกใจกับความขึ้นขึ้นลงลงของแมนยูไนเต็ดนะครับเขาเล่าให้ฟังว่า 70 นาทีที่ผ่านมาเนี่ย ทีมของเรา control ได้หมดเลย ทุกๆคนดูเล่นและใจเย็นและมีความเชื่อมั่น แต่ไม่น่าเชื่อว่าอีก 20 นาทีต่อมา ก็ low ฟอร์มตก แล้วก็panic ทุกอย่างตื่นตระหนกไปหมดหลังจากเสียประตูแรก ซึ่งมันหาได้ยากมากในประสบการณ์ของเขาเขาบอกคาเซมิโร่บอก มันจะหายากในเกมที่แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงวันนี้เล่นดี แล้วพอใกล้จะจบเกมก็ฟอร์มตกมา คือเข้าใจได้กับทีมทีมหนึ่งที่นัดนี้เล่นไม่ดี อีกนัดต่อไปก็เล่นดี อีกนัดต่อไปเล่นไม่ดี อีกนัดต่อไปก็กลับมาชนะ แต่ของแมนยูมันเกิดใน 90 นาทีวันนั้นเลยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ เขาเองก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรื่องอาการบาดเจ็บตัวของคาเซเองแกบอกว่าไม่อยากให้เป็นข้ออ้างเพราะว่าแมนยูเป็นทีมที่ใหญ่มาก squad ก็ใหญ่ใครมาทดแทนก็อยากจะเรียกได้ว่ามันน่าต้องแทนกันได้นะครับ แต่ว่าเขาออกมาเปิดเผยเรื่องนึงที่น่าตกใจ ก็คือแฮร์รี่แม็กควายครับ ผ่านการทดสอบความฟิตคือแบบหวุดหวิดเรียกได้ว่าฝืนเจ็บลงเล่นเลย เพราะว่าไม่ได้ซ้อมเลยตลอดทั้งสัปดาห์ ก่อนที่จะแข่งในวันเสาร์ยังคิดว่าไม่ได้ลงอยู่เลยนะครับ คาเซมิโร่ผมรู้ว่าผมต้องไปเป็นเซนเตอร์ตั้งแต่คืนวันนั้นแล้ว แต่จะจับคู่กับใครนั้นลุ้นนาทีสุดท้าย ซึ่งวันอาทิตย์แม็กควายก็ยังไม่ดีขึ้น ลงเล่นทั้งที่เจ็บตลอด 120 นาทีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือความสุดยอดมากที่เราต้องคารวะจิตใจของแฮร์รี่แม็กไกวร์เลยนะครับ เราไม่มีกองหลังแล้วจริงๆนะตรงนี้นะครับ ในขณะที่ผู้จัดการทีมของเราเอริกเทนฮากหลังจากจบแมตช์ 4-3 บรรดา pundit ก็คือกูรูนะครับ มองไปทิศทางตรงกันทั้งเชียเรอร์คริสซัตตัน เจมี่คาราเกอร์ แกรี่ลินเนเกอร์ว่าแม้จะเป็นแชมป์ทางฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟที่ไปอยู่ในสนามวันนั้นตัดสินใจแล้วว่าไล่ออกแน่นอน จะมีเพียงแค่แกรี่เนวิลคนเดียวที่เป็นสายสโมสร และเขาบอกว่ามันยาก ถ้าหากสุดท้ายแล้ว TEN HAG ชูถ้วยเหนือหัวเป็น FA คัพและคุณจะปลดเขามันยากมากๆในการที่ประสบความสำเร็จแล้วมันจะปลด ถ้าถามไปในปี 2015-16 ว่าเอ้าหลุยส์ฟันเกาก็ได้แชมป์แล้วก็ไล่ออกเนี่ย คือสถานการณ์มันต่างกันนะครับ อันนี้ผมพูดวิเคราะห์ให้เลยก็ได้ว่ามันต่างกันจริงๆครับ แกรี่บอกว่า situation so totally different นะครับ เพราะอะไรมันถึงต่างครับ เพราะว่าณตอนนั้นนะครับแมนยูไนเต็ดยังไม่มีประสบการณ์ในการเปลี่ยนกุนซือ เขาเปลี่ยนแค่เดวิดมอยมาที่ฟานเกา และเขาไปคุยกับมูรินโญ่มาแล้ว มีการตกลงแบบ gentleman agreement เอาไว้ก็คือยังไม่มีการ sign contract อะไร แต่ว่าทาบทามกันเรียบร้อยโดยเอ็ดวูดเวิร์ดว่า เอ้ยโชเซ่ นายสนใจจะมาคุมแมนยูไหม ซึ่งความฝันก็เป็นจริงจากเชลซีขยบมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมูรินโญ่รับงานที่พรีเมียร์ลีกครั้งหนึ่งเขายินดีมากๆ เพราะเขาโดนเชลซีไล่ออกไป 2 รอบนะครับ ตอนนั้นนะครับประสบการณ์ในการถอดเปลี่ยนกุนซือของแมนยูอ่ะมันยังไม่ได้แก่งกล้าจนทุกวันนี้นะครับอ่ะ3ปีไล่ออก 3 ปีไล่ออก แต่พอมาในเคสของมูรินโญ่เนี่ยบอร์ดบริหารของปีศาจแดง แม้จะเปลี่ยนไปแต่เจ้าของคนเดิมอย่างเกลเซอร์เขามีความมั่นใจว่า จากการที่ ไล่มูรินโญ่ออกไปแล้วเนี่ยเขาไปเอาโอเลกูน่าโซชาคือแมนยูลองทั้ง top manager และผู้จัดการทีมที่ไต่เต้าขึ้นมาจากดาวรุ่ง ลองครบแล้วถูกไหมครับเดวิดมอยส์ก็คุมทีมเล็กมาก่อนเฟอร์กี้เลือกมาไม่สำเร็จมาไลอันกิกส์ที่เป็นกุนซือชั่วคราวเสร็จปุ๊บไปฟันเกานี่ เอาตามตรงดีกรีเขาเก่งมากนะครับคุม อาแย็กซ์คุมบาร์เซโลนาคุมบาเยิร์นมิวนิกคือโอ้โหแฟ้ม เรซูเม่นี่คือสุดยอดก็ประสบความในระดับหนึ่งได้มาถ้วยหนึ่งมามูรินโญ่นี่ไม่ต้องพูดเลย ปีแรกได้ 2-3 ถ้วยถ้านับชาริตี้ชิล มาถึงโซชาอันนี้คือกุนซือ no name แต่ว่าความเป็นสโมสรนี่คือเลือดแท้ๆก็ถือว่าระดับหนึ่งเป็นรองแชมป์ สำหรับผมมองโอเล่ success นะครับเข้าชิงแต่ว่าพอมันไม่มี trophy ก็เปลี่ยนอีกมา เป็นเอริกเทนฮากซึ่งระหว่างก่อนที่เป็นโซชาเนี่ยเป็นทั้งคาลิกทั้งลังนิกเนี่ยถ้าใครดูบอลเยอรมันก็รู้ว่าไอ้นี่โคตรโคตรโคตรเลยนะครับก็เอาแมนยูไม่อยู่ด้วยความที่เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวถูกไหมฮะทีนี้แมนยูก็เลยมีความมั่นใจว่ามากว่าเขาเปลี่ยนกุนซือเนี่ยมันไม่ใช่จะประสบความสำเร็จทุกครั้งไป 3 ปีไล่ออกทีนึงเริ่มไม่ใช่เป็นโปรเจกต์ที่จะต้องทำแบบนั้นนั่นคือสาเหตุครับว่าทำไมแกรี่ถึงบอกว่า สถานการณ์มันต่างกันถ้าหากเทนฮากได้แชมป์เขาคิดว่าไม่โดนไล่ออกนั่นเองนะครับทีนี้ครับ จะไล่ไม่ไล่เศรษฐีเขาไม่รอช้าแน่นอน ล่าสุด คิกเกอร์ครับสื่อของเยอรมัน รายงานเลยครับว่าเซอร์จิมแรดคลิฟติดต่อคุยกับโทมัส TUCHEL เรียบร้อยแล้วนั่นคือคนที่ผมเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นว่าโบราณบอกเกลียดใครได้อย่างนั้นคือผมไม่ชอบ TUCHEL ครับ แม้ผมจะรู้ว่าเขาเก่งเขามีกลิ่นผมเห็น TUCHEL มาตั้งแต่ไมล์05ก่อนไปคุมดอร์ทมุนด์ก่อนไปเปเชมาเชลซีและกลับไปบาเยิร์นมิวนิกผมเห็นวงจรนี้ของ TUCHEL มายาวนานมากนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเอาเรื่อง fact ก่อนก็คือคิกเกอร์รายงานและแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวยืนยันว่าน่าจะเป็นจริง เซอร์จิมแรดคลิฟไม่รอช้าครับก่อนหน้านี้เขามี2กุนซือที่เขาหมายมั่นปั้นมือไว้แล้วก็คือแกมพอตเตอร์นั่นคือคนที่1ที่เขาเคยคุยเองด้วยนะฮะย้ำว่าคุยเองด้วยคนที่2ก็คือแกเรตเซาเกตอันนี้ไม่มั่นใจว่าจะให้มือซ้ายมือขวาไปคุยหรือว่าเขาเคยเจอมาแล้วนี่คือแค่2 candidate เท่านั้นเองนะครับคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นซีดานเตียโก้มอตต้า ยูเลียน นาเกลสมันชัดเจนไม่เคยติดต่อไปเลย สื่อเล่นตั้งนานผมก็บอกมันไม่มีอยู่ใน list นาเกลมันก็บอกแมนยูไม่ติดต่อมาเขาก็ต่อสัญญากับอินซิเล็กเยอรมันเรียบร้อยแล้วนี่ official แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วแมนยูเต็ดมีแค่2 list 1 พอตเตอร์2เซาเกต 3 เทนฮากคุม
Should allow them to return in the game.
ต่อแค่นี้เองครับแต่ว่าวัน นี้มันมี
But we don't also forget
list หรือว่า choice ที่ 4 ขึ้นมาก็คือเป็น
the first 70 minutes where we were in control
TUCHEL อย่างเป็นทางการใช้คำนี้ได้เลยครับ
and scored great goals.
And
แม้ว่าสโมสร
personally for you,
ไม่มา official อีกแล้วถูกไหม เรื่องนี้ใครจะมาพูดนะครับแต่บอกได้เลยครับว่า
special for you, your staff, your players to back-to-back epic.
TUCHEL จะอยู่ใน list ของทางฝั่ง เซอร์จิมแรดคลิฟแน่นอนด้วยความที่ประสบการณ์ในอังกฤษนะฮะคุมเชลซีช่วงนั้นเนี่ยถ้าไม่มี <coughs> สงครามรัสเซียกับยูเครน
This to get into the
ยังเป็นเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชอยู่ TUCHEL อาจจะคุมเชลซีต่อไปเรื่อยๆก็ได้ถูกไหมครับเพราะปีแรกเขามาได้เขาได้แชมเปี้ยนส์ลีกเลยถูกไหมครับปีที่2ก็ยืนระยะในบอลลีกได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เจอท็อตบูลี่มา ยุ่งกับงานนะครับทีนี้วันนี้ผมก็คุยกับพี่นิน่าว่า ซีซั่นเนี้ย กับรอยต่อซีซั่นหน้าเนี่ย ความยากในการหากุนซือใหม่อ่ะมันยากทุกทีมเหตุผลว่าคนที่มีฝีมือก็เป็นเจ้าของ มีเจ้าของแล้วซะส่วนใหญ่และอย่าลืมนะครับว่าซีซั่นนี้นะครับผมพูดกระทบชิ่งถึงทีมอื่นว่าจะมีการเปลี่ยนกุนซือเยอะมากนะครับทั้งบาร์ซ่า โอเคแม้ว่าจะมีข่าวหลุดออกมาจากไอ้มุนโดเดปอร์ติโวว่าถ้าชาบี้เอเนเนสเคลียร์กับเดโก้เขาทะเลาะกันเป็นเพื่อนกันทะเลาะกันถ้าเคลียร์จบอาจจะคุมต่อแต่โอกาสยังไม่ชัวร์สมมติบาร์ซ่าจะเปลี่ยนโค้ชบาเยิร์นเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วนะครับลิเวอร์พูลเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าคล็อปจะออกนะครับแมนยูไนเต็ดมีโอกาสเปลี่ยนนะฮะและเพราะกระทั่งเชลซีเนี่ยไม่รู้จะปลดโปเชตติโน่หรือเปล่าถ้า 5 ทีมนี้กระโดดลงไปในตลาดพร้อมๆกันนะครับผมพูดชื่ออีกทีนะครับบาร์ซ่าบาเยิร์น ลิเวอร์พูลแมนยูและเชลซีเนี่ยโกลาหลแน่นอนนะครับจะมีการแย่งกุนซือกันอย่างเต็มที่เลยนะครับฮันซี่ฟลิกว่างงานใช่ไหมไอ้ลูเบนอาโมริมอลอนโซจบแล้วคือตอนนี้ถ้าใครว่างงานนะบอกเลยว่ามีชื่อผูกพัน 100% นะครับทีนี้ที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยชอบ TUCHEL เนี่ยเหตุผลเพราะว่าเขา คุ้มดีคุ้มร้ายนะฮะคุณน่าจะพอรู้ว่านักเตะเชลซีออกมาแฉว่าแบบพอเขามีปัญหากับครอบครัวช่วงนั้นเลิกกับเมียไปติดเด็กใหม่โอ้โหด่านักเตะแบบโหดร้ายมากเลยนะครับเขาทะเลาะกับบอร์ดบริหารทุกคนนะฮะตั้งแต่ดอร์ทมุนด์เปแอสเช ยันมาเชลซีแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับเขาสามารถคุมให้บาเยิร์นย่ำแย่ในลีกขนาดนี้ได้เนี่ยจริงๆผมไม่อยากได้จริงๆแต่ผมเข้าใจเซอร์จิมครับว่า ทำไมถึงไปติดต่อเพราะอะไรฮะถ้าเทียบแคนดิเดต pedigree ครับ pedigree ก็คือแบบระดับบารมีพอตเตอร์ กับ เซาเกตมันไม่ใช่นาเกลมันไงมันเทียบกับ TUCHEL ไม่ได้ถูกไหมฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็อธิบายให้ได้ฟังกันแบบนี้นะครับทีนี้ไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของลาสุฮอยลุนกันบ้างนะครับวันนี้มีการเปิดเผยกันออกมานะครับว่าฮอยลุนเนี่ย ไปบ่นบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วก็ดิโก้ดาโลให้เอริกเทนฮากฟังนะครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับในวันที่แมนยูออกไปแพ้โคเปนเฮเกน4-3 นะครับวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ทางฝั่งของฮอยลุนไม่พอใจแล้วน็อตหลุด เพื่อนร่วมทีมมากๆที่ไม่ส่งบอลให้เขาเลยนะครับเขาเอ่ยปากกับผู้จัดการทีมอย่าง TEN HAG ว่าบรูโน่นักเตะโปรตุเกส2คนไม่ส่งให้เขาเลยทั้งเดียโก้ดาโลแล้วก็บรูโน่แฟร์นันเดสนะครับสองคนนี้ชอบเล่นร่วมกันแล้วก็ไม่ได้จ่ายบอลให้เขา มากเท่าที่ควร TEN HAG ก็เรียกมาเคลียร์แล้วให้จับมือ shake hand ปรับความเข้าใจกันนะครับ ซึ่งณตรงนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชัดเจนหลังจากที่พฤศจิกายนที่ผ่านมาตัวของ บรูโน่เองก็พยายามจะปั้นฮอยลุนชัดเจนนะครับซึ่งคนก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นเพราะว่าเพื่อนเปิดไม่เข้าเป้าด้วยและฮอยลุนวิ่งไม่ดีด้วยหรือเปล่าเพราะปีที่แล้วมันยังไม่มีการพูดถึงประเด็นนี้แต่ปีนี้พอดูฮอยลุนนานๆก็รู้ว่าเขามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรนะครับในขณะที่ดาโล่เนี่ย ผมว่า ฮอยลุนไปวิจารณ์ผิดหรือเปล่าครับจะบอกว่าดาโล่ไม่เปิดไม่ได้ดาโล่เปิดฮะแต่ช่วงนั้นแค่เปิดไม่ดีหรือเปล่านะครับก็เลยเอามาเล่าให้ฟังครับแต่ว่าสุดท้ายก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้จับมือกันและตอนนี้ก็ ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยกันทั้ง2คนนะทั้งบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วก็เดียโกดาโลรวมถึงรัสฮอยลุนด้วยนะครับก็ถือว่าซีซั่นนี้ซื้อมาก็ไม่ได้เสียหลายนะครับแม้ราคาจะแพงก็หวังว่าปีหน้าจะยิงเยอะขึ้นนะครับก็แอบตกใจเหมือนกันนะครับว่าโอ้โหบ่นเลิกบ่นตัวพ่อเลยนะครับอ่ะนี่คือ Exclusive ในค่ำคืนนี้ครับ TUCHEL เข้ามาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตคาเซเมโร่บอกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ เจ็บฝืนลงเล่นตลอด 120 นาทีที่เจอกับทางฝั่งโคเวนทรีนะครับแล้วก็ ตลาดซัมเมอร์ที่ถึงนี้แย่งกุนซือกันอุตลุดแน่นอนเพราะมีถึง 5 ทีมใหญ่ที่ต้องการเปลี่ยน manager รวมถึงฮอยลุนบ่นบรูโน่และดาโร่นะครับเอาละครับช่วงสุดท้ายครับทุกคนวันนี้เราปล่อยล็อตใหม่ของเสื้อโปโล ZNE X Manchester United ครับอันนี้เป็นล็อตใหม่ที่มามี 3 ไซส์นะครับทุกคนมีไซส์ S ยุโรปแล้วครับวันนี้ผมใส่ S ยุโรปโอ้โหพอดีถือว่าใหญ่กว่าตัวนิดเดียวเองฮะเพราะฉะนั้นใครที่รูปร่าง น้ำหนักอาจจะ55 57 60 ไม่เกิน 62 นะเอาไซส์ S ยุโรปไปได้หรือผู้หญิงนะครับเป็นโอกาสดีของคุณแล้วนะครับมี 5 ตัวนะครับโปโลตัวนี้ฮิตมากที่ UK นะครับมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Adidas Z หรือว่า ZNE นะครับเอาสีขาวมาทำแล้วคลาสสิกมากโลโก้ของมันเนี่ยสวยสุดๆนะครับเมกาสโตทำแบบนี้ไม่ได้ ไอเดียไม่ถึงเมกาสโตส่วนใหญ่ก็เอาโลโก้แมนยูไปแปะแต่ถ้าเป็นแบบเนี่ยพวกที่ออกแบบระดับโลกมันจะออกมาเป็นแบบนี้แล้วเสื้อโปโลมันจะสวยมากนะครับมันจะแบบไม่ต้องเป็นแบบแมนยูเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรนักหนาเดี๋ยวว่าเอาโลโก้แปะทำให้มันดูสวยจบเลยนะครับล็อตใหม่นะครับมีไซส์ S ไซส์ M และ 2XL นะครับอันนี้คือล็อตใหม่นะฮะราคาต้องอยู่ที่ 2,500 บาทเพราะย้ำไปแล้วว่าคราวที่แล้วได้มาต่ำราคาเกินต่ำกว่าจริงเพราะกดมา40ตัวได้โค้ดลดราคาราคานี้ 2,500 ก็ยังถูกนะฮะจริงๆไม่ต้อง 3,000 บาทนะครับใครอยากใส่ไซส์ S ไซส์ M 2XL 2,500 ผมให้ส่งฟรีนะครับเป็นการเอาใจส่วน L กับ XL มีล็อตเก่าอันนี้ราคาเก่าที่ 2,290 บาทแต่อันนี้ต้องเสียค่าส่งให้ผมนะฮะ EMS ท่านละ 80 บาทนะครับใครอยากได้ไซส์ไหนจัดมาได้เลยนี่คือล็อตที่ 2 Adidas ZNE X Manchester United ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันก่อนที่ผมจะบินไปโอลด์แทรฟฟอร์ดไปอังกฤษในค่ำคืนวันพฤหัสบดีบ๊ายบาย